POLCASAN เดบิวต์ส่งซิงเกิลแรก I am POLCASAN เบ็คกี้ อาร์มสตรอง บุกจักรวาลแนโนะเตรียมรีเซ็ตความแค้น เจ็ด มีนาคมนี้ สยามพิฆเนศไฟลุก ดาเอ็นโดรฟิน โชว์พลังเสียงใน Wednesday Song ฉบับที่ สิบเจ็ด มัมมี่คืนชีพ ปลุกตำนานสยองขวัญบทใหม่ในโรงภาพยนตร์ DICE Comeback ปล่อยซิงเกิลใหม่ Swipe Up
สวัสดีค่ะ พบกับปัมมี่ วันนี้มีข่าวบันเทิงทั้งเพลงฮิตและภาพยนตร์สุดปังที่น่าสนใจมาฝากทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ POLCASAN มาสคอตซุปตาร์ลูกชายเตนิว เตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวในซิงเกิลแรก I am POLCASAN หลังคว้าโหวตอันดับหนึ่งและเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียล รอรับชมพร้อมกัน สิบห้า มกราคมนี้ทาง YouTube GMMTV Record ค่ะ การเปิดตัวซีรีส์ Girl from Nowhere The Reset เด็กใหม่ ที่ได้รับบทโดยเบกกี้รีเบคก้าที่จะมาร่วมรีเซ็ตจักรวาลแนนโนะใครที่คิดถึงการกระชากสติในฉบับแนนโนะรอเลย เจ็ด มีนาคมนี้ที่ Netflix เท่านั้นค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าสยามพิฆเนศลุกเป็นไฟกับ Wednesday Song ฉบับที่ สิบเจ็ด ที่ได้ตัวแม่อย่างดาเอ็นโดรฟินมาโชว์พลังเสียงแบบจัดเต็ม แถมเพลย์ลิสต์รอบนี้พิเศษสุดๆ เพราะเป็นคนคัดเพลงมากับมือค่ะ มาต่อที่ Lee Cronin's The Mummy ตำนานมัมมี่สู่ความสยองขวัญ จากผู้กำกับ Evil Dead Rise เล่าปริศนาการหายตัวไปของเคที่ที่กลับมาพร้อมฝันร้าย เตรียมระทึกขวัญไปพร้อมกัน สิบหก เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ส่งท้ายกับ สิบ หนุ่มวง DICE กลับมาแล้วกับซิงเกิลใหม่ Swipe Up เป็นเพลงแรกของอัลบั้มที่ สอง รอบนี้มาในสไตล์ดนตรีที่เข้มข้นขึ้น ดูเป็นหนุ่มขึ้นและมั่นใจกว่าเดิม ไปดู เอ็ม วี ได้แล้ววันนี้ที่ YouTube Tada Label ก่อนจากกันขอฝากงาน The Viral Hit Award สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมไปโหวตให้กับศิลปินที่คุณชื่นชอบ ได้ที่เว็บไซต์ the viral hit award dot com และเพื่อไม่ให้พลาดทุกความสนุก ทันทุกการอัปเดตข่าวบันเทิง สนับสนุนเพจโดยการสมัครสมาชิกได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตาม The Viral Hit ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ